การเร่งเจรจาเปิดด่านขนส่งสินค้าผลไม้ไปจีน
อาครับ
ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อรองรับผลผลิตนะคะ รองรับผลิตแต่ผลนะคะผลผลิตทางการเกษตรของไทยช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนี้ค่ะ
ครับผมก็ทางนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยครับกล่าวว่าคือจากนโยบายต้องบอกว่าโดยเฉพาะในประเทศจีนมีความเข้มข้นมากเลยคือจากนโยบายความเข้มงวดของการแพร่ระบาดโควิด -19 ในบางประเทศโดยเฉพาะจากจีนนะครับ
ค่ะ
จีนเขามีนโยบายที่ชื่อว่า Zero COVID 19 ทำให้ไม่ใช่แค่คนนะครับผมการตรวจสอบผลไม้นะฮะสินค้าผลไม้เนี่ยมีความเข้มงวดมากขึ้นแล้วมาส่งผลกระทบโดยตรงต่อการส่งสินค้าผลไม้ของไทยไปจีนอย่างมากเพราะทั้งเรื่องของการฆ่าเชื้อทุกตู้คอนเทนเนอร์อันนี้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
การตรวจสอบศัตรูพืชกักกันส่วนหนึ่ง
อืม
การตรวจสอบการปนเปื้อนเชื้อไวรัสโควิด -19 อันนี้ก็ส่วนหนึ่งครับทั้งหมดนี้ส่งผลให้เมื่อก่อนเนี่ยจากการขนส่งใช้เวลาเพียงแค่ 3-5 วัน
ค่ะ
มันเพิ่มขึ้นประมาณ 3 เท่าเป็น 10 ถึง 15 วันแน่นอนผลไม้ของเราเนี่ยตัดจากบ้านเราไปถ้ามันใช้เวลา 3-5 วันมันโอเค
อืม
มันจะไปสุกพร้อมทานที่นู่น
ค่ะ
ลองคิดง่ายๆเลยกล้วยแต่ถ้ามัน 10 ถึง 15 วันเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนและจากสีเขียวบ้านเราไปเป็นสีเหลืองแล้วมันจะเริ่มเป็นสีคล้ำและอันนี้คือยกตัวอย่างแค่กล้วยนะครับอีกทั้งความไม่แน่นอนในการเปิดปิดด่านทำให้เกิดความแออัดที่ด่านเนี่ยจำนวนมากครับและเพื่อรองรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในการส่งออกผลไม้ไทยในช่วงของฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเริ่มมาและทุเรียนเนี่ยเริ่มจะมาเลยมีนาคมถึงมิถุนายนนะครับเช่นทุเรียนที่เริ่มจะออกมาหลายแสนตันนะครับซึ่งถ้าแก้ไขไม่ได้เนี่ยราคาสินค้าตกแน่นอนครับ
ค่ะ
จึงมีการเสนอนะครับเอกชนได้เสนอกระทรวงพาณิชย์ให้เร่งเจรจากับรัฐบาลจีนเลยให้เปิดด่านสถานีรถไฟบ่อหานเพื่อรองรับสินค้าผลไม้ไทยให้ทันเมษายน 65 และขยายเวลาเปิดด่านเป็น 24 ชั่วโมงเพิ่มช่องทางกรีนเลนในการตรวจสินค้าผลไม้รวมถึงขอให้มีการพิจารณาเพิ่มการอนุญาตจำนวนรถบรรทุกให้ผ่านด่านในเส้นทาง 3 เข้าไปครับเส้นทาง R3A ให้มากขึ้นและให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยติดตามและผลักดันการเปิดด่านกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องไม่อย่างนั้นคือช่วงต่อไปผลผลิตจะเยอะและถ้าไม่ทันเนี่ยมันส่งผลให้ผลผลิตเสียหายแน่นอนนะครับ
ค่ะ